ประจวบคาใจเปาวิศเวศเป่าผิดพลาดเหมือนเอื้อประโยชน์อีกฝ่าย ฟ้องด้วยพีทีประจวบ FC ไม่ยอมคาใจ 5 เหตุการณ์หลังเปาวิศเวศสังนครทำหน้าที่ผิดพลาดเป่าเอื้อประโยชน์อีกฝ่ายในเกมประจวบบุกไปพ่ายขอนแก่นยูไนเต็ด 3-4 ในศึกไทยลีกเมื่อวันอาทิตย์ที่ 25 กันยายนที่ผ่านมา ควันหลงหลังจบเกมในศึกไทยลีกสัปดาห์ที่ 5 ที่ผ่านมาที่สนามอบจ.ขอนแก่นในเกมที่ต่อพิฆาตพีทีประจวบ FC ออกไปเยือนพ่ายจงอางผยองขอนแก่นยูไนเต็ด 4-3 แต่มีใบแดงและคำถามมากมายเกี่ยวกับการตัดสินล่าสุดสโมสรพีทีประจวบ FC ได้ทำเรื่องแจกแจงเหตุการณ์ที่เกิดความผิดพลาดในการทำงานของผู้ตัดสินในเกมดังกล่าวซึ่งคณะผู้ตัดสินในเกมดังกล่าวผู้ตัดสินวิศเวศสังนครผู้ช่วยผู้ตัดสินที่ 1 อภิชิตโนพวนผู้ช่วยผู้ตัดสินที่ 2 ศรีสุวรรณบุญนำผู้ตัดสินที่ 4 พานุมาตรพันสโมผู้ช่วยผู้ตัดสิน VAR 1 ศิวกรภูอุดมผู้ช่วยผู้ตัดสิน VAR 2 วัฒนาชนชนะกุลผู้ประเมินผู้ตัดสินชาติชายเปรมสุข ทั้งนี้เหตุการณ์ที่พีทีประจวบ FC คาใจมีถึง 5 เหตุการณ์จำนวน 3 หน้าด้วยกันพร้อมมีคลิปวิดีโอประกอบเพื่อให้พิจารณาอีกด้วยโดยทั้ง 4 เหตุการณ์ที่ร้องเรียนไปประจวบได้ระบุว่าสำหรับในการร้องเรียนจาก 5 เหตุการณ์ของทางสโมสรพีทีประจวบ FC ได้มีการระบุเหตุผลว่าเล็งเห็นว่าพฤติกรรมการตัดสินใจและการปฏิบัติหน้าที่ของนายวิศเวศสังนครได้เกิดความผิดพลาดในหลายเหตุการณ์อีกทั้งการปฏิบัติหน้าที่ของผู้ตัดสินยังสอบไปในทิศทางการเอื้อผลประโยชน์และทำให้เกิดการเสียเปรียบแก่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งทางสโมสรจึงขอร้องเรียนการทำหน้าที่ตัดสินผิดพลาดในนัดนี้เพื่อให้ทางคณะกรรมการพิจารณาการตัดสินว่าการปฏิบัติหน้าที่ของนายวิศเวศสังนครนั้นกระทำอย่างถูกต้องและเหมาะสมหรือไม่โดยปัจจุบันเรื่องดังกล่าวถูกส่งยื่นร้องไปยังบริษัทไทยลีกเป็นที่เรียบร้อยรอการพิจารณาต่อไปว่าจะเป็นยังไงต่อ บิ๊กอ๊อดยืนยันไม่มีเซอร์ไพรส์อยู่จนครบวาระแน่นอน ต้องมีเซอร์ไพรส์อะไรพลตำรวจเอกดร.สมยศพุ่มพันธุ์ม่วงนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลยืนยันในงานแถลงข่าว 8 ปีจะไม่มีการลาออกก่อนหมดวาระแน่นอน ความเคลื่อนไหวในงานแถลงข่าว The Untold Story of FA Thailand บิ๊กอ๊อดนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยอาจมีความคิดจะลาออกจากเก้าอี้ประมุขบอลไทยก่อนกำหนดวาระจากกระแสข่าวลือตลอดช่วงที่ผ่านมาล่าสุดพลตำรวจเอกดร.สมยศพุ่มพันธุ์ม่วงนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยกล่าวว่าผมไม่รู้ว่าการแถลงผลงาน 8 ปีจะต้องมีอะไรเซอร์ไพรส์เพราะผมมีอะไรต้องทำอีกเยอะก่อนที่จะหมดวาระสิ่งที่ผมเคยตั้งใจจะทำก็ทำหมดแล้วผลงานชิ้นสุดท้ายคือการเซ็น MOU สร้างศูนย์ฝึกฟุตบอลแห่งชาติโดยใช้เงินของฟีฟ่านี่คือความภูมิใจชิ้นสุดท้ายที่จะทิ้งไว้ให้กับวงการฟุตบอลไม่มีเหตุผลต้องลาออกก่อนวาระ การไปทิ้งปัญหาให้วงการฟุตบอลตามที่เป็นข่าวก็คิดกันเองมโนกันไปเองผมมีภารกิจที่จะต้องให้บริษัทผู้ตรวจสอบบัญชีตรวจสอบงบดุลปิดงบสมาคมและบริษัทไทยลีกจำกัดให้เสร็จสิ้นภายในเดือนมกราคม 2567 เพื่อที่จะส่งมอบงานงบดุลที่ได้รับการตรวจสอบอย่างถูกต้องจะไม่ให้เหมือนเหตุการณ์ในช่วงที่ผมเข้ามารับตำแหน่งที่รับแต่กุญแจอย่างเดียว เรามาอย่างถูกต้องจากไปก็ต้องจากอย่างถูกต้องมีมิตรไมตรีกับคนที่มาทำงานใหม่ผมต้องทำให้เรียบร้อยก่อนไม่ใช่ไปเลย